อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับขณะนี้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะครับนำพาพวกเราทุกคนทุกท่านมาที่วัดพนัญเชิงนะครับนำพาพวกเราทุกคนทุกท่านมาร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตร่วมกันครับ
ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่ในวิหารหลวงพ่อโตเรียบร้อยแล้วนะคะนะภาพเบื้องหน้าของพี่ๆคือหลวงพ่อโต องค์พระที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาค่ะนะคะแล้วก็มีความ
ครับ
เก่าแก่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะวันนี้เราจะพาพี่ๆมาขอพรให้การงานดีการเงินดีครอบครัวดีความรักดีความสุขดีสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ๆพร้อมแล้วเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกับพวกเราได้เลยค่ะเชิญค่ะ
งดงาม ขอส่งบุญบารมีที่เคยสร้างเป็นเส้นทางนำบุญอุทิศให้ถึงผู้ร่วมจิตอุทิศไป อยู่หน้าเฟซของใครจงมั่งมีกดถูกใจขอให้มีแต่คนรักให้ประจักษ์ดวงจิตอันสดใส หากกดแชร์ให้บุญนำพาไป สู่ดวงใจของผู้ที่เมตตา ร่วมพิมพ์คำมงคลว่าสาธุ ขอบรรลุเป้าหมายดั่งใจหวังให้ผลบุญส่งผลให้โด่งดัง ให้ท่านมีสตางค์ดั่งตั้งใจ ขอบุญนี้จงส่งผลกุศลช่วยให้ท่านรวยเมตตาพาสดใส ให้มั่งมีเงินทองเพิ่มพูนไป ให้ท่านได้ดังที่ท่านตั้งจิตเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ขณะนี้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้ขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนเพจในการทำบุญนะคะบริจาคจำนวน500 บาทร่วมนะคะในการบำรุงนะคะวิหารหลวงปู่โตหรือบูรณะวิหารหลวงปู่โตค่ะ500นี้ขอให้พี่งานดีเงินดีครอบครัวดีความรักดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิบุญนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ขออำนวยอวยพรพี่ๆทุกคนทุกท่านค่ะให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานที่ดีการเงินที่ดีครอบครัวดีความรักดีความสุขดีขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราครั้งหน้าอาจารย์ชัชอาจารย์เข้จะพาไปทำบุญที่ไหนฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บำรุง